พาเราไปตามหาญาติครับ <laughs> เอา ไปไปดูงานที่โน่น ไป มีน้ำมันไหมนี่ ได้อยู่ เกียร์ไหมนี่ ดูเกียร์ก่อน ไปดูงานที่ วัดเจริญนะครับ อ๋อ ไปด้วยวะ เดินทางครับเดินทาง วันนี้สายเดินทาง ตุ๊กแกให้ไปดูงานอะไรนะ ปากบ่อ
ตักดินใส่สิบล้อ
ดูว่า จะได้ทำหรือเปล่า อู้ ตกใจหมด มอไซค์แต่ เอา ไปไหนนี่ แบบไหน
เฮ้ยสงสัยเอารถไป
เอารถไปล้างนี่ <laughs> ผมไปดูงานแป๊บเดียวครับ นี่ ทำไมดังงี้อ่ะ กระแก อืม ดังอะไรเงี้ย ไม่ได้ดูน้ำมันเครื่องเลย คันนี้ไม่เคยขับเลยนะนานแล้ว มันอืดๆยังไงอะ เทอร์โบเริ่มร้องแล้วนะรถนี้นี่ วิววิวเลย ดูด้ามเกียร์เขาครับ สุดจัด มีเครื่องเสียงด้วย แต่ไม่เคยเปิด นี่ถอดเอาสายแจ็คตัวนี้เลยเรา ใส่รถพี่ เอาเก็บไว้ไม่ได้ใช้แต่ ใช่ไหม ใช่บอก
ไม่รู้ มันใช้แม่งมีแต่นี่ใช่
เดินทางแต่เช้าเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ถ้าได้ทำก็จะได้ย้ายไปเลย ถ้าไม่ได้ทำก็จะได้ พาเราไป โกยปุ๋ยอยู่บ้าน <laughs> ซื้อปุ๋ยครับ ซื้อปุ๋ยคอกเอาไปใส่นา ไปช่วย กรอก ปุ๋ยใส่กระสอบ น่าจะได้สักร้อยกระสอบนะ อือ เอาไปใส่นี่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยใส่เลยเอ๊ะ โอ้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเวลาทำข้าวทำนา
จะได้ตังค์ตรงนี้เนาะ
น้ำมันถึงเลยเนี่ย อันนี้เกียร์อะไรอ่ะ ห้านะ <laughs> หลงเกียร์ขนาดรถกระบะยังหลง โอ้ร้อยเดียวแล้วนี่ ว้าทำไมเร็วแท้ เหยียบนิดเดียวอีกร้อยเดียว ฮีโร่ก็ไม่มีแบตน่าจะเอาฮีโร่มา
แต่รถไม่มีผมก็
<coughs> เย่ทำไม เดี๋ยวให้เราช่วยขับนะครับ เอาครับ <laughs> เฮ้ย บูทเลยขึ้นเร็วมากเลยนะ ดูอ่ะ บูทผมถ้าขับแค่นี้ไม่ขึ้นนะครับ มันต้องประมาณสองพัน สองพัน กว่ารอบครับ ถึงจะขึ้นบูท ใครเจอทักได้ครับ เดินทางไกลครับนี่ <laughs> เนี่ย กุนตีนเลย ทางไกลตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เอง ภายในรถนี่ยังกริบเลยอ่ะ กริบกว่ารถผมอีก เออผมผมนอนอยู่ในรถเนาะ มันดูแลไม่ได้ฮะ นอนแล้วก็ <laughs> มันก็มีถลอกนู่นถลอกนี่บ้างครับ ใช้ชีวิตบนรถ คนชัย ฝั่งคนชัยเกือบถึงคนชัยแล้ว ว้าว ครับสำหรับทริปนี้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะ ให้ดูครับว่ามาดูงานนี้เพื่อ จะตักดินใส่อะไรนะ จะได้ไปหรือเปล่า